ยาปลุกเซ็กผู้หญิงมีขายจริงไหมครับเห็นมีขายเยอะเลยน่าจะเห็นขายทางโลกโซเชียลเนี่ยแหละ
คือยาปลุกเซ็กเนี่ยคำว่ายาปลุกเซ็กนี่จริงๆแล้วมันมีหลายหลายยามากๆนะคะอันที่หนึ่งก็คือเป็นแค่อาหาร
อืม
aphrodisiac นะคะเป็นพวกเหล้า
อืม
กินแล้วก็นะคะลดความรู้สึกอายนะคะก็ทำให้นะคะใจกล้าหน้าด้านขึ้นหรือว่ามีเลือดไปเลี้ยงที่อวัยวะเพศมากขึ้นถ้าไม่กินมากเกินไปก็มีความต้องการทางเพศมากขึ้นนะคะก็เป็นพวกอาหารสองเป็นพวกยาสงบสติ
ค่ะ
ก็คือยากล่อมประสาท กินแล้วก็เคลิ้มไปเลยใครทำอะไรก็ไม่รู้นะคะอันนี้ก็เรียกว่ายาปลุกเซ็กจริงๆแล้วไม่ได้ปลุกนะคะก็คือหลับสามเป็นพวกนะคะพวกยาที่เป็นพวกยาเสพติดบางอย่าง
อืม
นะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะทำให้เกิดเคลิ้มนะคะล่องรอยไปนะคะมีความสุขไปนะคะไม่อายต่างๆนะคะอันที่สี่ถามว่ายาปลุกเซ็กจริงๆไหมก็มีนะคะแต่เป็นยาที่ค่อนข้างอันตรายนะคะกระตุ้นปลุกเร้านะคะยาพวกนี้ไม่มีขายนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ไม่มีขายในท้องตลาดเขาเป็นยาที่เกิดอันตรายตายได้ถึงตายได้
ค่ะ อืมๆ
เมื่อก่อนก็จะมีมะเร็งบานสเปนอะไรต่างๆนานานะคะดังนั้นสรุปว่ายาปลุกเซ็กนั้นมีหลาย category มากก็คือหลายแบบมาก
ค่ะค่ะ
แต่ที่ปลอดภัยและไม่ผิดกฎหมายก็เป็นอาหาร
อืม
นะคะกินอาหารเป็นยาปลุกเซ็กอาหารเหล่านี้ก็เช่นอาหารทะเลนะคะแต่อย่าดิบนะคะดิบอย่ามีพยาธินะคะหอยทั้งหลายเพราะมีธาตุสังกะสีเยอะอาหารพวกพืชผักผลไม้นะคะพวกถั่วธัญพืชทั้งหลายนะคะก็เชื่อว่าเป็นยาปลุกเซ็กพวกเครื่องเทศ
ค่ะ อืม อืม
กระเทียมนะคะอันนี้ก็เชื่อว่าเป็นยาปลุกเซ็กเช่นเดียวกันก็สรุปว่ายาปลุกเซ็กนั้นมีจริงนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่ค้นหากันตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นะรวมถึงอีกอันหนึ่งก็ซุ้มเหล้ายาดอง
<chuckles>
การกินเหล้าเข้าไปก็ทำให้มีอารมณ์ทางเพศคึกคักขึ้น
ค่ะ
และอย่าไปปลุกเซ็กในคนที่เขาไม่ได้ต้องการ
ค่ะ
มีเพศสัมพันธ์กับคุณนะคะเพราะนี่เป็นผิดความผิดทางกฎหมายทีเดียวนะคะ
<chuckles>
รักคืออะไร